เสียงอ่าน คำสอนท่านพ่อลี ธัมมธโร วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ เรื่องเหตุที่โลกน่าเบื่อหน่าย ทานสละโลภะ ศีลสละโทสะ ภาวนาสละโมหะ เหตุใดพระพุทธเจ้าจึงทรงเบื่อหน่ายโลก ก็เพราะพระองค์ทรงเห็นว่า คนเราที่เกิดมาในโลกนี้ มีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งสมใจของเรา พ่อแม่หรือ ญาติพี่น้องหรือ ข้าทาสบริวารหรือ เพื่อนฝูงมิตรสหายหรือ เงินทองทรัพย์สินหรือ สิ่งเหล่านี้ไม่มีอะไรที่จะสมใจเราสักอย่างเดียว เมื่อเป็นอยู่อย่างนี้แล้ว เราจะมาทนนั่งอยู่ นอนอยู่ในโลกนี้ทำไม ทรงคิดได้เช่นนี้ พระองค์จึงเสด็จออกบรรพชา เพื่อค้นหาหนทางที่จะไม่ต้องกลับมาเกิดอีก จงคิดดูให้ดีว่า 1. โลกนี้ไม่ใช่ของเรา แล้วเราจะมานั่งเฝ้าโลกกันอยู่อย่างนี้ละหรือ ไม่ช้าเราก็ต้องจากมันไปอย่างแน่ๆ ดังนั้นเราจึงไม่น่าหลงติดอะไรอยู่ 2. จิตของเราก็ไม่ต่างอะไรกับลูกฟุตบอล ที่ถูกเขาย่ำยีบีทา ประหัตประหาร ให้ได้รับความคับแค้นใจอยู่ทุกขณะ 3. เราต้องการความสุขหรือความทุกข์ ทุกคนคงจะต้องการแต่ความสุข ไม่ต้องการความทุกข์ แต่อะไรเล่าเป็นความสุขอันแท้จริงของตัวเรา เราคิดว่ากินนี่แหละคงเป็นความสุขแน่ล่ะ เราก็พยายามไปหามาให้มันกิน ครั้นกินกินเข้าไปมาก ก็เกิดอึดอัดไม่สบายอีก คิดว่านอนนี่แหละต้องเป็นความสุขแน่ละ เราก็นอน นอนวันยังค่ำจนหลังมันแข็ง ก็เกิดความไม่สบายอีก คราวนี้คิดว่าเงินทองทรัพย์สมบัตินี่แหละคงเป็นความสุขแน่นอน เราก็พยายามไปหาเงินทองมาใช้จนเต็มที่ แต่มันก็ไม่สุขอีก แล้วอะไรเล่าที่เป็นความสุขอันแท้จริง ความสุขที่แท้จริง ย่อมเกิดจากบุญกุศล คือความสงบที่เกิดขึ้นในจิตใจ ใจที่พ้นจากทุกข์โทษความดิ้นรน ไม่มีกระสับกระส่าย เดือดร้อน กระวนกระวาย ถ้ามีใครมานั่งหลงโลก ติดโลก ว่ามันเป็นของดี วิเศษวิโสอยู่นั่น ไม่ใช่นิสัยของบัณฑิต ผู้ใฝ่ใจในธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น เราจงพากันตั้งอกตั้งใจ ประกอบบุญกุศล เพื่อจะให้เป็นทางที่พ้นไปจากโลกนี้ นั่นแหละจะเป็นหนทางที่ถูกต้อง